สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 สิงหาคมเนี่ยก็ทั้งดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็กลับมาปรับตัวพร้อมกันทั้ง2ตลาดนะครับ โดยดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวลงประมาณ 1.2% ระหว่างสัปดาห์มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 4,228.48 จุดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็มีแรงขายทำกำไรออกมาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับขึ้นมาต่อเนื่องก่อนหน้านะครับ นำโดย Amazon Microsoft Meta รวมทั้ง Google แล้วก็ Nvidia นะครับ ทั้งนี้เนี่ยตลาดก็กลับมากังวลนะครับ หลังรายงานการประชุมเฟดธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยที่ออกมาเนี่ยยังยืนยันว่าเฟดต้องดำเนินมาตรการการเงินที่เข้มงวดต่อไป เพื่อจำกัดความเสี่ยงอัตราเงินเฟ้อนะครับ แม้ว่าอาจจะส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจก็ตามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตลาดก็ยังรอดูการประชุมสัมมนาประจำปีของเฟดนะครับ หรือว่าแจ็คสันโฮลนะครับในปลายสัปดาห์ถัดไปก็คือปลายสัปดาห์นี้นะครับ ว่าจะมีการพูดถึงแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจ และก็นโยบายการเงินจากนี้อย่างไร ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวลงเกือบ ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ มาปิดที่ระดับ 19,773.03 จุดนะครับ หรือลดลงถึง 2% นะครับ ก็นำลงโดยหุ้น เหมยชวนและก็อาลีบาบาจากกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกลุ่มการเงินอย่าง AIA HSBC รวมทั้งหุ้นบริษัทตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แต่หุ้นเทคโนโลยีอย่าง Tencent หรือว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางครับครับก็ถ้าพูดถึงประเทศจีนเนี่ยก็จีนเนี่ยก็เป็นตลาดเครื่องมือทางการแพทย์ใหญ่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ แล้วก็มีการเติบโตในอัตราตัวเลข 2 หลักในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็มีปัจจัยนะครับจากที่สังคมจีนเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็มีประชากรที่มีอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวนถึง 200 ล้านคนนะครับ หรือว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 14% ของประชากรทั้งประเทศนะครับ แล้วก็คาดว่าประชากรสูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 356 ล้านคนในปี 2045 นะครับหรือว่าราว 1 ใน 5 ของประชากรทั้งประเทศนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยจากโรคเรื้อรังนะครับอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันโรคหัวใจรวมทั้งความต้องการผลิตภัณฑ์และก็บริการด้านสุขภาพที่ขยายตัวตามรายได้ประชากรเนี่ยก็จะทำให้มีความต้องการบริการด้านการแพทย์ตามมานะครับซึ่งจะส่งผลบวกต่อความต้องการผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญคาดว่าตลาดเครื่องมือทางการแพทย์ของจีนเนี่ยจะเติบโตในอัตรา 10-15% ต่อปีนะครับแล้วก็จะมีมูลค่าถึง 6 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 โดยอุปกรณ์และก็เครื่องมือที่ใช้ในทางการแพทย์เนี่ยมีตั้งแต่แบบที่ใช้ครั้งเดียวและทิ้งนะครับมีหลายรายการนะครับนับตั้งแต่สายยางหลอดประเภทต่างๆเข็มฉีดยาอุปกรณ์เก็บรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในห้องผ่าตัดนะครับไปจนถึงอุปกรณ์ที่มีราคาอย่างเครื่องอบความดันเครื่องควบคุมอุณหภูมิไปจนถึงเครื่องฟอกไตนะครับทำให้บริษัทที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็เป็นซัพพลายเออร์ให้กับโรงพยาบาลเนี่ยได้รับผลบวกนะครับเนื่องจากมีความต้องการต่อเนื่องและก็เติบโตควบคู่กันไปด้วยนะครับซึ่งก็มีบริษัทจีนบริษัทหนึ่งเนี่ยที่จะได้รับอานิสงส์ไปด้วยชื่อว่า Shandong Weigao Group Medical Polymer นะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ขอเรียกสั้นๆว่า Shandong Weigao นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทจีนที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1998 นะครับแล้วก็เป็นบริษัทหนึ่งในเครือของเหวยเก๋ากรุ๊ปนะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็ถือหุ้นในบริษัทจดทะเบียนที่ทำธุรกิจเครื่องมือแพทย์และก็อุปกรณ์ไฮเทคที่จดทะเบียนทั้งที่ตลาดหุ้นเซินเจิ้นแล้วก็ตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้แล้วก็ที่ฮ่องกงเช่นกันครับทั้งนี้เนี่ย Shandong Weigao เนี่ยก็ดำเนินธุรกิจนะครับเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับศัลยกรรมกระดูกผลิตภัณฑ์ interventional นะครับผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ยาและก็อื่นๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับบาดแผลการทดสอบทางการแพทย์ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดรวมทั้งวัสดุสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ยังมีส่วนงานอื่นๆนะครับซึ่งได้แก่ธุรกิจการให้เช่าเครื่องมือแพทย์ด้วยนะครับ โดยบริษัทนี้เนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องของการวิจัยและพัฒนานะครับจนสามารถจดสิทธิบัตรในหลายรายการทั้งในและก็ต่างประเทศก็จะช่วยเพิ่ม Product Portfolio แล้วก็ช่วยให้บริษัทนี้สามารถแข่งขันได้นะครับ โดยณสิ้นปี 2021 เนี่ยบริษัทก็มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการใบรับรองมากกว่า 554 รายการนะครับมีการจดสิทธิบัตรไป 652 รายการนะครับในประเทศจีนส่วนในต่างประเทศเนี่ยก็มีกว่า 742 ผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้ใบรับรองและก็มีสิทธิบัตร 193 สิทธิบัตรนะครับส่วนลูกค้าของบริษัทเนี่ยณสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งโรงพยาบาลคลินิกแล้วก็สถานที่ให้บริการทางการแพทย์นะครับจำนวนเกือบ 8,000 แห่งในประเทศจีนแล้วก็อีก 7,000 แห่งในต่างประเทศนะครับ คราวนี้เราก็มาดูผลประกอบการของ Shandong Weigao กันบ้างนะครับบริษัทนี้เนี่ยก็มีการเติบโตจากการลงทุนด้านการวิจัยและก็พัฒนานะครับรวมทั้งการเข้าซื้อกิจการในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันนะครับก็ส่งผลให้รายได้ของบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับจาก 5.9 พันล้านหยวนในปี 2015 มาเป็น 13,000 ล้านหยวนในปี 2021 นะครับหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ย 14% ต่อปีในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานะครับส่วนกำไรสุทธิที่ปรับแล้วเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวในช่วงเดียวกันจาก 1.1 พันล้านหยวนมาเป็น 2.2 พันล้านหยวนนะครับสำหรับในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 เนี่ยบริษัทก็ทำรายได้เพิ่มขึ้น 12% เป็น 7,000 ล้านหยวนนะครับในขณะที่กำไรสุทธิในรอบเดียวกันเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 12% เป็น 1.4 พันล้านหยวนนะครับโดยที่รายได้สัดส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยก็มาจากการจำหน่ายอุปกรณ์การแพทย์นะครับซึ่งตัวสัดส่วนผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็มีสัดส่วนกำไรมากที่สุดก็คือ 35% นะครับส่วนรายได้ถัดมาเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดกระดูกนะครับสัดส่วน 15% แต่ก็สามารถทำกำไรได้เป็นสัดส่วนถึง 27% นะครับทั้งนี้เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่ 80% ก็มาจากที่ประเทศจีนนะครับที่เหลือเนี่ยก็มาจากต่างประเทศทั้งที่สหรัฐอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียนะครับและหากดูจากการกลยุทธ์ในช่วงที่ผ่านมาของบริษัทเนี่ยก็จะเน้นการขยายไปยังตลาดต่างประเทศนะครับจากการเข้าซื้อกิจการรวมทั้งการลงทุนด้านโลจิสติกส์ และที่น่าสนใจก็คือว่า Shandong Weigao เนี่ยก็มีบริษัทในเครือที่เตรียมจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงปีนี้นะครับชื่อว่า Shandong Weigao Blood Purification Product นะครับที่ถือสัดส่วนประมาณ 27% นะครับโดย Shandong Weigao Blood Purification เนี่ยก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องฟอกไตใหญ่สุดของจีนนะครับโดยมีส่วนแบ่งตลาดในประเทศจีนเนี่ย 22% นะครับ เป็นอันดับที่ 2 รองจากผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกก็คือ Fresenius Medical Care นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทำให้คาดว่าการเข้าจดทะเบียนในตลาดของบริษัทเครื่องฟอกไตนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหุ้น Shandong Weigao ได้ครับ Shandong Weigao ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับมีตัวย่อก็คือ 1066 HK นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีมูลค่าตลาดประมาณ 5.6 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เป็นบริษัทที่มีมูลค่าใหญ่สุดในบริษัทอุปกรณ์การแพทย์ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับทั้งนี้เนี่ยก็มีนักวิเคราะห์ใน Bloomberg Consensus สัดส่วนเกือบ 70% ที่แนะนำให้ซื้อหุ้นตัวนี้ที่เหลือทั้งหมดก็เป็นถือนะครับโดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12.2 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือว่าสูงกว่าราคาหุ้นในกระดานตอนนี้ที่อยู่ที่ประมาณ 9.6 เหรียญเนี่ยประมาณ 27% นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX นะครับผ่าน KTX Intertrade แล้วก็พบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ